วันนี้ซ้อจะพาไปดูสำหรับใครที่ชอบงานเลี่ยมที่เป็นสไตล์แบบจิวเวลรี่จ๋าๆงานหนาๆแน่นๆด้วยเพชรและทองแบบปักๆเลสรุ่นนี้ที่ลูกค้านำมาเลี่ยมกับซ้อนะคะ ก็จะเป็นเลสเงินรุ่นดุษฎีบัณฑิตนะคะโอ้ลูกค้าเลือกสั่งทำนะคะ งานเลี่ยมตัวอย่างที่เห็นแล้วแบบรู้สึกปังมากที่โชว์ที่หน้าร้านนะคะ เป็นงานแบบฝังเพชรนะคะ แบบแน่นๆหนาๆสำหรับกรอบนี้นะ ใช้น้ำหนักทองไปร่วมๆเกือบ 18 กรัมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู detail กันค่ะ หน้ากลางค่ะ หน้ากลางเน้นเป็นการฝังเพชรแบบสอดแล้วเซาะร่องนะคะสองเส้นด้านบนจั่วหัว ตรงฐานนะคะ เสริมด้วยแผ่นทองคำปักฉลุนะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็นชั้นที่ layer ที่ 3 ฝังเพชรนะคะ กรุบกริบไล่ระดับมานะคะ แล้วมีการเซาะร่องตรงมุมนะคะ เพื่อตัดความสวยงามนะคะ ให้เห็น detail ของตัวสีทองนะคะ ได้ตัดกับเลสสีเงินค่ะ โดยงานชิ้นนี้นะคะ เอาใจมากๆสำหรับคนที่ชอบความหนาพิเศษ ใช้งานหนักๆนะคะ แล้วก็ออกสังคมบ่อยๆ แล้วต้องการแบบใส่ให้มันดูแบบปังปุริเย่แบบเน้นคัดเพชรแบบจึ้งๆนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะเลือกเป็นเพชรรัสเซียเหมือนท่านนี้ หรือจะเลือกเป็นเพชรแท้แบบเปล่งประกายระยิบระยับก็ได้เหมือนกันค่ะถ้าเห็นตรงฐานเสมาตรงนี้ไหม มันสวยมากๆเลยเพราะว่าเราเบิ้ล layer ถึง 3 ชั้นนะคะ ดูจากด้านข้างนะคะ จะมีความหนาแกะลายนะคะ เพิ่ม detail ของตัวขอบนะคะ ให้มีความสวยงาม และเพื่อเป็นการอำพรางลดรอยขีดข่วนในการใช้งานแบบจริง ๆ จังๆด้วยค่ะตัวขอบลูกค้านะคะ ด้านสันนะจะเลือกเป็นแบบทองเนื้อสีเข้มนะคะ และแกะลายทับไปนะคะ ให้ดูสวยงาม ซึ่งใครนะคะที่อยากจะเลือกในการเปลี่ยนสายทองก็สามารถที่จะทำได้ในครั้งเดียวกันนะคะสำหรับงานของซ้อนะคะ ก็จะเป็นงานแบบกล่องนะคะ ชิ้นเดียวเลยแบบไม่มีรอยต่อเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เปลี่ยนสายทอง ก็จะได้เป็นการชุบทองคำขาวที่ตัวเรือนนะคะ ให้ดูสวยงามออร่าค่ะเมื่อถึงเวลาที่ลูกค้ามารับงานแล้วค่อนข้างตกใจเลยทีเดียวนะคะแล้วว่าก็ซ้อส่งให้นะคะ พร้อมกับใบ cer แล้วค่ะวิที่นี่มีใบ cer เปอร์เซ็นต์ทองด้วยหรอ แน่นอนนะคะ เป็นที่เดียวเลยนะคะ ที่ให้เปอร์เซ็นต์ทอง 90%นะคะ กับลูกค้าพร้อมใบ cer และใบรับประกันค่ะเขาบอกเปลี่ยนลุคไปมากจริง ๆ ผมเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกประทับใจมาก ใส่แล้วขึ้นมือแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากเลี่ยมแบบนี้นะคะ ปักหมุดมาหาซ้อค่ะ ช่างของซ้ออยู่ที่ปทุมธานีหน้าตลาดสดไอยรา เป็นที่แรกและที่เดียวที่มาพร้อมกับใบ cer เปอร์เซ็นต์ทองที่ให้กับลูกค้าได้มั่นใจแบบสุดๆคือหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงมากกับห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานี แล้วปักหมุดมาใช้บริการกันค่ะ